บนเขาพี่เต็มเลยมีสไนไหม
ใช่
มี
นี่เขาไม่ได้เอามากันนะ
Hacker incoming.
3ตัว
อยู่หลังหิน ตัวหนึ่งเห็นแค่ตัวเดียวนะ ที่เหลือไม่รู้
Enemy down.
หมดตี้
Tank has been delivered.
The airdrop is coming.
ใครปาระเบิด
อยู่ข้างล่างพี่หน้าผมตัวนึง
Chip terminal is almost ready.
เจอ3 ตัว
อ๋อบอท
Airdrop has been delivered.
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น โยนปืนย้อยมา
อ๋อเล่นปืนอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันจะมาเก็บโหลดที่เหลือแน่นอนอะพี่
รถมา
ผมว่า
คนเจ็บนะ
นั่นไง
มีสไน
ตรงนี้มีนะ
โอ้เขายังครบตี้เลย
Hacker incoming. Be careful, the poltergeist is active.
หลายตัว
เข้าวงมาก่อน หยุดเสียงอยู่ทางขวามือ
Down to the last 5 teams.
หน้ามอสอะไปไหนอะ
นี่วิ่งมานี่
Close in!
หมดละ
หมดแล้ว
มาวิ่งนะพี่
บอท
อยู่ในบ้านนู้น
Enemies have been here.
นั่นละ
มาคนเดียวอันนี้มาคนเดียวเอ๋
พีเอ
Chip terminal is almost ready.
สองคน ชื่อขึ้นสองคนพี่ มีมาอีกหมากำลังวิ่งไปกัด
แต่ไม่ใช่ตัวที่ยิงเองไม่ใช่หรอ
Hacker in.
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวยิงพี่ไฮมั้ง
The safe zone is collapsing.
ไม่รู้พี่ดูชื่อไหมนนยิงพี่หรือเปล่าพี่ไม่มั่นใจ
ไม่ไอตัว M4 อ่ะที่สโนว์เมื่อกี้มันไม่ใช่ชื่อน
แต่เขาขับรถอ้อมมานะ
นนนะพี่มันชื่ออะไรไม่รู้
Half of the teams are eliminated.
ไม่รู้ใช้ทนายยิงพี่อะไม่รู้เหมือนกัน ยิงมาจากเขาเนี่ย มาอยู่รวมๆกันนะพี่
Hacker incoming.
แต่แล้ว3 ตัว
นั่นไงนั่นไงอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าวิ่งออกมาแล้วนี่ ตัวหนึ่ง
ในตึกนี้พี่อยู่ในตึกนี้
ออกมาแล้วนั่นน่ะ ตายวงหนึ่งแล้ว ข้าง
คนยิงนะมีคนยิงนะ
อยู่ตรงหินนี่พี่ตรงหินนี่
สองตัวสองตัว
Exposed. Hacker incoming.
ตีน้องเฟิร์น
Deployed.
<laughs> โดนแล้ว
เข้าไม่ได้เลย
ดาวไปหนึ่งแล้วดาวไปหนึ่งแล้ว
ไปให้เดี๋ยวเข้าไปรีบวิ่งเดี๋ยว
Chip terminal is
สองตัวพี่อยู่หลังหินอะ
the dog tag.
แล้วมาแล้ว
ข้างหลังนั่นบอท
โอ้โหนี่ตรงนี้ตรงนี้ สวย
ยังยังยังพี่ยัง
ยิงบอดก่อนพี่ยิงบอดก่อน
ข้างหลังนั่นบอท
ครับ โอเค ผมแม่ง <laughs> มัวแต่โดดขึ้นหินเนี่ยโดนพี่พกติ้วยิง
The safe zone is collapsing.
ครับ
Dog tags have been scanned
เข้ามา
เอามา
successfully.
มา
เยอะ
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
เต็มที่เต็มที่
สาม
ผมหลังหินก่อน เป็นไร
พี่ควันตรงกล่องผมให้หน่อยได้ไหม รู้สึกว่าโล่ง
โนเข้า
มานะสโนมานะ
สโนว์เข้าแล้วพี่
แม็กสามตัว
Airdrop has been delivered.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Enemy vehicle nearly done.
ทำไรอ่ะ
หมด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 
ทำไรอ่ะ ไม่อยากเปิดไม่ด่าแม่งว่ะช่างแม่งเถอะ
เอา
เอ้าบักอะไร
Changing mag, cover me.
เอาบักอะไรเนี่ยผมเนี่ย มันเหมือนมันติดอะไรอ่ะ
ปาก
Hacker incoming.
แม็กเจอตัวหนึ่งครับ ตัวน่าจะชีโร่มั้งที่ชื่อชีโร่อะแม็กเจอตัวหนึ่ง ตัวซอมบี้ นี่ไงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี้
อยู่หน้าผมนี่พี่
ลงใหม่
Engaging the enemies.
มีโฮไบต์หน้าผม นี่ด้วย
เรียบร้อย
โฮไบต์นะพี่อยู่หน้าผม
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่มอส
The airdrop is coming. Enemy eliminated.
ทำแล้ว
อ๋อนี่ตัวลงใหม่
อ๋อใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
พี่มอสไปช่วยพี่ดีกว่า
ได้ไหมน่ะตี
พี่มอสมาช่วยผมทันเวลาเลยอะเมื่อกี้
Engaging the enemy.
อันตรายอยู่อันตรายอยู่น่าจะได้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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
ได้ได้
Airdrop has been delivered. Hacker incoming.
หมายถึงพี่ก๊อฟอะได้
เฮ้ย
น่าจะเหลือพี่เอ็กซ์เนี่ยอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
เหลือบุคคล เหลือบุคคล
นี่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 บนหัวหน้าพี่นี่
ตายอยู่
ทำไร
Trap deployed.
สวยเรียบร้อย เดี๋ยวพี่เอ็กซ์แล้วนะ
Hacker incoming. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been
นี่มีคนสโนอยู่นี่อ๋อพี่ เอ็กซ์สโน
Two teams left.
พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์
Close to victory. Trap deployed. The safe zone is collapsing.
Cover me, reloading.